ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมต้าพบประกันนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดหัวข้อที่ว่า ถ้าวันนี้เรามีครอบครัวแล้วนะครับ ก็คือเราแต่งงานแล้วนะครับผมนะครับ แต่ว่าเราไม่คิดที่จะมีลูกนะครับ เราควรจะวางแผนทำประกันในรูปแบบไหนดีครับ ก่อนจะเข้าเรื่องว่าสามีภรรยาควรจะทำประกันแบบไหนนะครับ ผมขอคำถามแรกก่อนเลยก่อนเลยแล้วกัน คุณเคยเล่นหวยไหมครับ เล่นหวยก็ต้องแทงถูกไหมครับ ถ้าเราแทงเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสอยู่สองกรณีด้วยกันนะครับ ก็คือมีโอกาสถูกกับมีโอกาสไม่ถูกถูกไหมครับ แต่ถ้าเราไม่เล่นนะครับ จะมีแค่จะมีแค่คำตอบเดียวครับ ก็คือไม่ถูกถูกไหมครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับ คนเรานะครับเกิดมานะครับ อายุคนเราเนี่ยมีอยู่แค่สองกรณีเท่านั้นนะครับ อายุยืนเกินไปนะครับ กับอายุสั้นเกินไปนะครับ ถ้าวันนี้เราทำประกันนะครับ เราแทงอยู่สองสองอย่างนี้แหละครับ อายุยืนหรืออายุสั้น รับรองนะครับ มีโอกาสถูกแน่นอนนะครับ ผมถามนิดนึงครับ เราเคยไปงานศพไหมครับ เคยไปงานศพแล้วมีเคยมีใครบอกไหมครับว่าโอ้คนเนี้ยตายเนี่ย อายุเขาพอดีเลย พอดีที่เขาจะตายเลยคงไม่ใช่ถูกไหมครับ วันนี้ส่วนใหญ่เราเจอแต่ว่าเออเสียดายนะ เขายังอายุสั้นเกินไปนะครับ หรือโอ้โหคุณป้าคนนี้คุณยายคนนี้ยายทวดคนนี้อายุแก่แก่มากเลยนะครับ อายุยืนจริง ๆเลยนะครับนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเราดูจากสถิตินะครับ ความเสี่ยงทั่วไปนะครับ ของคนไทยนะครับ สามีภรรยานะครับ ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่นะครับ ผู้หญิงอายุยืนครับ แล้วก็ผู้ชายนะครับ อายุสั้นครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงนะครับ ก็ให้แนะนำทำแบบออมครับ ที่มีดอกเบี้ยนะครับ หรือมีผลตอบแทนนะครับสูงนะครับ ส่วนผู้ชายนะครับ ก็เน้นเรื่องความเสี่ยงครับ เพราะว่ามีโอกาสครับ ขับรถครับ ใช้ชีวิตเสี่ยงนะครับ กินเหล้าสูบบุหรี่นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ไม่มีใครกำหนดใครได้นะครับ คุณต้องรู้ตัวคุณเองว่าคุณเนี่ยคิดว่าตัวเองอายุยืนหรืออายุสั้นนะครับ เราลองเรายังไงเราก็ต้องแทงดู ถ้าเราแทงเหมือนแทงหวยครับ เรามีโอกาสแทงถูกกับแทงไม่ถูกนะครับ แต่ถ้าเราไม่ซื้อประกันเลยนะครับ ยังไงเราก็แทงไม่ถูกครับ ขอบคุณนะครับ